สวัสดีครับ สวัสดีผมเฮียมดโคตรเฟี้ยวครับผมวันนี้ผมพามาดูเส้นทาง อ่าดอยสะเก็ดไปจังหวัดเชียงรายนะครับ จากเชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับ มีหลายเส้นทางมีอยู่ประมาณสองเส้นทางนะครับ เท่าที่รู้ที่จะไปได้นะกับจากเชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับ ก็ จะไปทางเส้นทางเชียงดาวก็ได้ครับ เชียงดาวจะไปเข้าทางฝาง แล้วไปเข้าเชียงรายได้นะครับ อ่าและอีกทางหนึ่งก็คือทางดอยสะเก็ดก็คือเส้นทางที่ผมกำลังขับอยู่ตอนนี้นะครับ เส้นทางนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมผ่านมาทางนี้ ทางท่านก็มีหลายคน ก็พยายามเตือนว่าถ้าไม่เคยมาทางนี้ ก็ควรระวังนิดนึง เพราะว่า ทางนี้เป็นทางสี่เลนจริงนะครับ แต่ว่า เส้นทางค่อนข้างจะมีโค้งเยอะตามที่เห็นนะครับ โค้งเยอะมาก โค้งตลอดทางมีเส้นทางตรงแค่ไม่กี่ช่วงนะครับ ที่เหลือจะเป็นทางโค้งและชันแล้วก็ อ่าลงเนิน แล้วก็โค้งแล้วก็ชัน สลับกันไปอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าสภาพรถไม่พร้อมยางไม่พร้อมเบรกไม่พร้อม ไม่ควรจะมาโดยโดยที่สำคัญที่สุดคนไม่พร้อมเนี่ยไม่ควรจะมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่เลยครับดูดูดูสภาพถนน ถนนโอเคครับถนนเป็นสี่เลน เพราะถ้าไปทางเชียงดาว มันจะมีเป็นช่วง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 ที่เยอะที่สุดก็คือช่วงสองเลน มันจะแคบนิดหนึ่งถ้าคนไม่ชอบถนนแคบเลี่ยงมาทางนี้ได้ครับ แต่ทางนี้จะเป็นทางที่อ้อม อ้อมออกมากๆครับ มันอ้อม กว่าจะไปถึง สมมุติว่าเราจะไปฝาง ถ้าเรามาทางเชียง ถ้าถ้าเราไปทางเชียงดาว มันมันจะสั้นกว่านะถ้าเราไปฝาง แต่ถ้าเราจะไปเชียงรายจะไปเที่ยวเชียงราย มาทางนี้ได้ครับ ทางนี้จะเป็นสี่เลนสี่เลนจะขับง่ายกว่า แต่ทางมันจะลาดชัน แล้วก็โค้งจะเยอะนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่ชอบทางโค้งเยอะๆนะ อ่าก่อนเข้ามานะผมถาม ผมถามคนในพื้นที่ว่าแนะนำผมถ้าผมจะไปเชียงรายเนี่ย แล้วจะขึ้นไปฝางเนี่ยเขาแนะนำทางไหนนะ เขาก็แนะนำว่าให้ขึ้นมาทางทางดอยสะเก็ดทางนี้แหละครับ มันจะเป็นทางตรงมากกว่า อ่า ผมก็เคยไปทางทางทางเชียงดาวนะ แต่ว่า ถ้าเทียบกันแล้วผมว่า ก็จริงนะ มันก็มันก็ตรงกว่า มันก็ตรงกว่าอย่างที่ก็ว่า แต่ความตรงกว่าของเขาก็ไม่ได้ตรงกว่าแบบตรงเผงๆนะครับ คือมันตรงในฐานะที่ว่าถ้าขึ้นทางฝาง มันจะเป็นโค้งแบบโค้งแล้วโค้งอีกโค้งซ้ายโค้งขวาแบบต่อเนื่อง มันจะทำให้คนที่ไม่ชำนาญ ในการที่จะขับรถในสภาวะสองเลนที่แบบ อ่าสวนกันแบบสองเลนเนี่ยมันมันก็ยากนะสำหรับคนที่ไม่เคยไม่เคยขับแบบนั้นนะเพราะว่าการหักซ้ายหักขวาในระยะกระชั้นชิดมัน มันค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าคนเคยขับบ่อยๆเขาก็จะไปทางนั้นกัน แต่ถ้าคนที่ไม่เคยลองก็มาลองทางนี้ได้ครับ ทางดอยสะเก็ดได้ ทางดอยสะเก็ดก็จะอ้อม อ้อมกว้างกว่าเยอะเลยครับ อ้อม อ้อมโลกเลยแหละ ถ้าจะไป ถ้าจะเข้าไปที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะ มันต้องเข้า มันต้องผ่านดอยสะเก็ด อ่า แล้วก็ไปเข้าเชียง เชียงรายก่อน แล้ว แล้วก็ไปเข้าทางแม่สวยอีกทีหนึ่ง ทางแม่สวยก็เป็นทางที่ค่อนข้าง โหดอยู่สำหรับคนที่ไม่ชอบทางโค้งและไม่ชำนาญทางโค้ง นะ ก็ไปเจอทางแม่สวยก็ไปนี่ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่เป็นช่วงที่สั้นกว่าช่วงนี้นะ สั้นกว่าช่วงทางทางขึ้นทางเชียงดาวนะ ก็สำหรับคนที่ กำลังลังเลอยู่ว่าจะไปทางไหนดีนะครับ ระหว่าง ถ้าไปฝาง จะไปขึ้นดอยอ่างขางที่ฝาง จะไปทาง เชียงดาว ก็ได้ หรือจะเข้ามาทางดอยสะเก็ดก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับ ถ้าใครเป็นสายเที่ยวอยู่แล้วก็ อยาก ลองเส้นทางใหม่ๆนะครับ ก็ให้มาทางนี้ได้ ผมก็เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นก็ดูตามคลิปได้เลยว่า เอาจริงๆก็ขับไม่ได้ยากมาก แค่ว่า จำกัดความเร็วตัวเองเอาไว้ อยู่ประมาณสัก ห้าหกสิบ ก็พอนะครับสำหรับคนที่ไม่ชำนาญพื้นที่ เพราะว่า โค้งมันเยอะ ถ้าให้ดีเปิด Google Map ดูไปด้วย จะได้รู้ว่าข้างหน้าเป็นโค้งประมาณไหน เราจะได้กะความเร็วถูกนะครับ และจะได้เบรกถูก ว่าข้างหน้าเป็นโค้งหักศอก โค้งแล้วโค้งอีก โค้งเป็นงูเลื้อยหรือยังไงนะครับ จะได้เตรียมตัวถูก แต่ถ้าเราไม่เปิดไม่เปิด Google Map เราก็จะไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นโค้งลักษณะแบบไหน มันทำให้ค่อนข้างที่จะอันตรายกับคนที่ไม่รู้เส้นทางนะครับ อ่า ถ้าไม่เปิด Google Map ก็พยายามดูรถตู้ดูรถทัวร์เขาว่าเขาขับอยู่ประมาณไหน เพราะ คนขับรถ กลุ่มนี้เขาจะรู้ เพราะเขาขับอยู่เป็นประจำนะครับ เราก็พยายามตามเขาไป อ่า ดู ดูลายเขา อ่า ความเร็วประมาณไหน เขาขับเลนไหน เราก็พยายามอยู่เลนเดียวกับเขาก็ได้ครับ จะได้แบบ แต่ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่ทางมันเป็นเป็นช่วงลงเขาบ้างขึ้นเขาบ้างก็แล้วแต่เป็นช่วงๆไป เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังตัดสินใจว่าไปทางไหนดี ก็ดูตามภาพที่เห็นดูตามคลิปที่เห็นแล้วก็ตัดสินใจก็ได้เลยครับว่าจะไปทางไหนดี ทางเชียงดาว หรือทางดอยสะเก็ดจะไปเชียงรายต่อเข้าไปเชียงใหม่ ขึ้นไปอำเภอฝางไปดอยอ่างขาง ก็แล้วแต่ท่านเลยครับ ดูจากเส้นทางเอาเลยครับ